1 นาทีกับความรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะนำในเรื่องของความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ เกี่ยวกับการเขียนเลขยกกำลังนะคะ อยู่ในรูป a บวก b ยกกำลัง n นะคะ เข้าใจผิดว่าคือ a ยกกำลัง n บวกกับ b ยกกำลัง n นะคะ เช่น 5 บวก 2 ยกกำลัง 2 นะคะ เข้าใจว่าคือ 5 กำลัง 2 บวกกับ 2 กำลัง 2 นะคะ ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่า 5 บวก 2 ยกกำลัง 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 5 บวก 2 เป็น 7 7 ยกกำลัง 2 ก็เท่ากับ 7 คูณกัน 2 ตัวนะคะ 7 7 ก็เป็น 49 นะคะ และ 5 กำลัง 2 บวกกับ 2 กำลัง 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 5 คูณกัน 2 ตัวนะคะ 5 5 ก็ 25 บวกกับ 2 2 ก็เป็น 4 นะคะ ก็จะเท่ากับ 29 นะคะ เห็นไหมคะว่า 5 บวก 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ ไม่เท่ากับ 5 กำลัง 2 บวก 2 กำลัง 2 นะคะ